สำหรับคนที่รักการถ่ายฟิล์มนะครับอีกหนึ่งอุปกรณ์ที่ควรมีติดไว้ก็คืออุปกรณ์วัดแสง เพราะว่าเป็นตัวช่วยอย่างดีเลยนะครับที่ทำให้เราสามารถถ่ายภาพออกมาได้แสงที่พอดีทำให้ภาพของเราไม่มืดไปหรือว่าสว่างเกินไปนะครับเพราะด้วยความที่เป็นฟิล์มนะครับถ้าเราจะมาแก้ไขภาพทีหลังเนี่ยมันจะค่อนข้างลำบากไม่เหมือนกับกล้องดิจิตอลครับที่เราสามารถโยนไฟล์เข้าโปรแกรมแต่งรูปได้เลยสำหรับที่วัดแสงนะครับจริงๆมันก็มีหลากหลายราคาตั้งแต่ไม่กี่พันบาทหลากหลายพันบาทจนหลักหมื่นก็มีแต่วันนี้นะครับผมก็อยากจะมาแนะนำของ TTartisan ซึ่งต้องบอกว่าวัสดุดูดีฟังก์ชันครบครันแถมราคาไม่แพงแถมผมว่าหน้าตาดูสวยคลาสสิกด้วยนะครับสำหรับการใช้งานก็ง่ายครับใส่แบตอะไรให้เรียบร้อยจากนั้นก็ตั้งค่า ISO ให้ตรงกับฟิล์มที่เราใช้งานที่จะมีจุกจิกก็แค่ speed shutter กับรูรับแสงซึ่งก็ขึ้นอยู่กับว่าเราต้องการภาพแบบไหนเช่นเราอยากได้ภาพหลังอะไรก็ต้องใช้ f กว้างๆอย่าง f 1.4 เมื่อได้ค่า ISO กับรูรับแสงแล้วเราก็แค่บิด speed shutter โดยบิดให้ไฟสีเขียวขึ้นตรงกลางเท่านี้ก็ใช้ได้แล้วครับข้อดีของรุ่นนี้ก็คือสามารถปรับตำแหน่งให้เหมาะสมกับกล้องเราได้ด้วยนะครับไม่ว่าจะเอียงซ้ายเอียงขวาหรือตรงกลางถ้าสนใจก็สั่งซื้อที่ลิงก์ด้านล่างนี้ได้เลยครับ